Ikke tæt på, Anja,อย่าไปใกล้นะ แอนยาอย่าไปใกล้นะย้อนอันนี้คิกอะ แอนยาอย่าไปใกล้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับมนอีกแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ จริงๆแล้วบ่ตั้งใจสิมาเฮ็ดเป็นคลิปขอบคุณหนึ่งหมื่น subscribe เนาะค่ะ พอดีมนบ่มีเวลาพี่น้อง เดี๋ยวหนึ่งหมื่น subscribe มนตั้งใจว่ามนสิเฮ็ด Q and A เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวหาเวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอไปก่อนเด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ก็สิเป็นการฉลองเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามื้อที่มนได้หนึ่งหมื่น subscribe ก็บ่ได้บ่ได้คิดว่ามันสิได้มื้อนั้นเนาะ ก็พอดีมีโอกาสมาเฮ็ดเมี่ยงไก่สู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่ให้การต้อนรับช่องอิสาน เดนมาร์กเป็นอย่างดี หลายๆคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆมนละดีใจพี่น้อง Jeg fejrer også en god i morgen. Mm.
Mor, jeg har jo aldrig prøvet før. Jeg, jeg kan jo måske ikke lide det. Når jeg kan ikke kan, jeg prøver, for jeg du er lidt for langt væk. Fordi at du skal helt sådan der. Jeg skal også ind nu. Jeg er også ude.
โอ้
Wow. Må jeg smage?
Rejer.
เฮ้ยมันจะรีบพูดเดี๋ยวนะ
Smage, smage, smage.
Her. Her.
จะหมด
For jer, for jer. Ja. Kig, hvad jeg gør. Spiser det her for jer. Mm-mm. Numse.
Ej, ad. Jeg sidder sådan her. Hvad sidder du sådan? Hvad sidder du? Hvad sidder du sådan? Hvad sidder du så?
Og den her.
อันนี้คือน้ำจิ้มไม่เผ็ดของเด็กน้อย ส่วนของแม่ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มหวานถั่ว
Ej, hvad laver du? Så vil du gerne No.
สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ช่องอีสานเดนมาร์กสิมาฉลองหนึ่งหมื่น subscribe
Ej, mor. Glem.
เนาะโอ้ยโอเคพูด
Okay. Øhm, hvad hedder hun nu?
ขอบคุณจ้ามื้อนี้ตอนประมาณสี่โมงแลงเนาะจ้ากะ พอดีมีคนติดตามช่องของอีสานเดนมาร์กหนึ่งหมื่นคนแล้วจ้าดีใจหลายหลายพี่น้องบ่คิดว่าสิได้ไวปานนี้เนาะตอนนี้ก็กำลังแบบว่ากำลังมีความสุขกำลังกับการเฮ็ดคลิปวิดีโอนะจ้ามันก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์ดีๆมีแต่คอมเมนต์ดีๆที่ที่ให้ที่เขียนเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะแบบ Far, hvad vil du sige?
Mm.
มื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจสิมาเฮ็ดเมนูหยังฉลองเป็นพิเศษเนาะจ้ะเพราะว่าบ่คิดว่ามันสิได้ครบ หนึ่งหมื่น คนมื้อนี้เมื่อวานก็เพิ่งฉลองเอ่อวันเกิดฟ้าไป ฉลองอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆจ้า ส่วนฟ้ายานี่ก็ลุยไปแล้วเคนยาก็ลุยไปแล้ว ชอบไหมล่ะ
Åh.
โอเคฟ้าชอบไหมคะ
Så kan jeg bare gå med rejerne.
อืม โอเคฟ้า værsgo
Tak.
กินเลย
Mm.
เมี่ยงไก่ที่เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะพี่น้อง แต่เห็นแต่เห็นคนกินเยอะอยู่ พอดีว่าเราไม่มีปลาเราไม่มีกุ้ง เราไม่มีอะไรเลย เรามีแต่ไก่ ไก่นี่ลดราคาพี่น้องซื้อมาตัวละยี่สิบห้าคนถือว่าถูกหลายๆ ฟ้าบ่มังบ่มังคือลิงฮาดูคือ
Øh, fire.
ซื้อมาสี่ตัว
Mm.
<laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมมันกินกินแต่ไก่กินกับหมูเนาะอืมคำใหญ่ฟ้ากินเป็นไหมนี่
Og det er til børnene.
Ja อันนี้ไม่เผ็ด Du kan også spise mine, de er ikke særlig stærke. Jeg har ikke lige været så særlig stærk.
Mm.
ฟ้านี่er koriander fra vores have.
Mm.
กินกับ อันนี้ก็คือผักชีฟ้ากินผักชีนะ ปลูกเองกินนะฟ้านะ Og så ผัวอร่อย
Mere, mere.
Mm.
Jeg vil gerne have mere.
Og så kylling.
หนู
Mor,
หนูขออีกเหรอ ลูก
mor, jeg skal have den der pølse.
ผัวอร่อย นี่
Oj, oj.
ผัก ผัก ผักใบหอมนี่ก็กิน กินด้วยเลยนี่ เดี๋ยวแม่ทำให้ฟ้าก่อน
Jeg vil gerne have mere.
หนูเชียร์ขอหน่อยค่ะเดี๋ยว ลูก
Jeg vil gerne have den. Jeg vil gerne have den der.
อันนี้เหรอ
Nej.
นี่ไง นี่ของหนู แล้วก็ นี่ของหนูนี่ อ่ะ
Kyl- kylling og koriander.
<laughs> Ja.
Jeg kan.
Er det godt?
Kylling kylling koriander peppermint og så løg. นี่ไง peppermint og så løg โอ้มีอะไรก็กินอันนั้นแหละฟ้าอืมนั่งลงดีๆฟ้าอ่ะฟ้านั่งลงดีๆดิลูก
Så ja. Så ja.
ฟ้าเอาไก่ไหมลูก ไก่ไหม
Mm.
อืม ตูดไก่มันอยู่ตูดเดียว ยังไม่ต้องแบ่ง ลูกสาวสองคนนี่มากินตูดไก่เนาะ เอาคนละครึ่งอืม
Og jeg beder om papir.
Numsi.
ขนมสิ
Nå.
Mor.
Mm.
ขนมสิ กินเลยเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวแม่จะลองกินไก่ดูอร่อยไหม
Ja, godt, Freja.
กินเมี่ยงไก่
Mm-hmm.
<laughs> ฝรั่งก็กินน้ำ ถ้ากินยังก็กินพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินน้ำกัน เป็นคนกินง่าย แต่กินเผ็ดได้นิดหน่อย ฟ้าเคดูเซียดิ กินเผ็ดได้นิดหน่อย
Jeg kan slet ikke huske det.
กินเผ็ดได้นิดหน่อย
กินเผ็ดได้นิดหน่อย
Den der.
Mor, også mig. Jeg, jeg skal også have lidt af det her på med reje, men ikke med kylling.
ยังไม่ลองกินไก่เลยลูก
Fint nok.
อืม
Fordi hvis jeg ikke kan lide det, så ved du hvad.
Du kan godt lide detเนี่ย
Nej.
มันอร่อยมาก แม่กินแล้วเนี่ย เห็นไหม กินไก่ จริงๆเมี่ยงไก่นี่ต้องน้ำจิ้มแซ่บๆเผ็ดๆเนาะ แต่พอดีมันชอบกินแบบนี้
Mm.
อันนี้ก็โอเคแล้ว อืม โอ้มันคือข้ามไงค่ะ อืม โอเค
Nu. Spil.
อืม
Okay. Freja, må jeg starte? Ja. Um, ja. Um. Nej, din tur. Far skal også med.
Skal jeg også med?
Nej, se.
Far, sid her. Skynd dig. Nej.
Jeg kan ikke være her.
Ej, hun fik det!
โอ้ไฟเก่งจังเลย
Så må du prøve igen.
Åh.
Prøv at prøve igen.
Mm.
Mm, det er Mm. Nej. Nej, for du må ikke trække en til.
Ikke kun én gang, ikke?
Nej, kun forskelligt.
Sådan der.
Jeg, jeg fandt det her to.
Ja,
Og så er det din tur.
det så er min tur.
Ja, du skal finde det samme. Nej. Så er det min tur.
Det er det samme.
Nej.
Jamen, læg den nu ned.
Nej, en papegøje.
Men det...
Nå, så er det dig, Freja. Kan du huske, hvor den var henne?
Ja.
Kan du huske, hvor løven var henne?
Ej.
En panda? Nej.
Nej.
Nej, for du må. Ej.
Ikke mere.
Jo.
Ikke mere!
Nej, ikke mere nu.
จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอโทษหลายๆมนขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า